Oh, yeah. ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร ฉันไม่อะไรอ่ะ
ฉันไม่เหมือนใคร
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่น่าจะได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, for we've got something to say to you. We just the one who love you more. Yeah, let's shake it out.
ที่อยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
ที่อยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า
โอเค
นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
อยากให้ลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้ คนที่จะมองคำอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกก็เธอลอง
Baby, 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 I want your love. Baby, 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 I need your love. ขอแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ขอแค่เธอ ได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ขอแค่เธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
4EVE
ค่ะก็ขอฝากกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ประสบภัย แล้วก็ถ้าใครที่อยากส่งกำลังใจหรือว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่ #ส่งใจไปเชียงรายนะคะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็สามารถรับชมไลฟ์สดนะคะ ได้ที่ Facebook Workpoint Entertainment นะคะ แล้วก็ YouTube Workpoint Official ค่ะ